Ton téléphone,
พี่อ้ำพี่อ้ำดูดีๆนะ
เป็นเหมือนทะเลสาบใช่ไหมทะเลสาบ
hey,
แล้วก็
j'ai peur.
ในทะเลสาบท
Ah, yes, no.
ี่ ที่
ว้าว so many many crocodile here.
อาจารย์ตัวใหญ่นี่
นี่ไงที่เห็นอยู่นี่พี่ย้ำพี่กบมันฟาดหางขึ้นมาไหมนี่
ผม ตกใจแล้ว อุ้ย
นั่นน่ะตัวนี้เดี๋ยวมาแล้วมาแล้วนะ
นี่คือทะเลสาบนะนี่
นั่นน่ะว่ายมาแล้ว
ทะเลสาบ
ให้มันฟาดหางขึ้นมา
ใช่ครับโอ้ยแบบนี้ก็มีอะ
นนนนนอีตัวนู้นมาเนี่ยนะว่ายมานะพี่อ้ำดูไอ้ตัวนี้นี่ใหญ่มากเลยนะ
บองบองซัวโอ้ยเฮ้ยเฮ้ย
Le costaud, hein?
ฮะ
many many
Non,
อ่าตัวนี้ใหญ่
là,
มาก
si, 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 si.
ตัวนี้ใหญ่มากเฮ้ยโอ้โอ้โอ้ just kidding just kidding
แล้วมันก็มาอยู่แล้วมันก็มาอยู่อีตรงคนมานั่นแหละตรงสะพาน
โอ้ เมื่อกี้เพิ่นกัดขาผมอ่ะนี่
C'est la nourriture. C'est-à-dire que devant quand les gens viennent comme ça, ils viennent appuyer.
โอ้
Les, si tu veux vraiment.
โหใจหายหมดครับ
ไม่เคยเห็นก็ได้เห็นนะเนี่ยว่า
คนคนชาวบ้านมาหยอกผมครับเมื่อกี้หนีบขา
อืมใช่ไหม
ไม่เคยเห็นป้ามันตัวใหญ่มากเลยนะแล้วเลี้ยงอยู่ในอ่าเป็นเป็นเหมือนเขาเรียกว่าอะไรทะเลสาบเนาะแต่เป็น
เป็นบึงเป็นบึง
เป็นบึงอ่ะเขาเลี้ยงเลยนะครับ
เป็นบึงจระเข้เลยอ่ะพี่อ้ำ
นี่ฮะ ตายแล้วตายแล้ว ตายแล้ว
The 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 Pond of Crocodile
อ๋อครับ
อือฮะ
ตรงนี้น่าจะเป็นใจกลางใช่ไหมครับอาจารย์
ใช่ใช่เป็นใจกลางแล้วก็เป็นวังเนี่ยวังวังของของของผู้นำเก่าเนี่ยนั่นน่ะเห็นไหมที่ไฟน่ะ
เห็นบอกว่า แล้ว แล้วแล้วแล้วมี
เขาเลี้ยงจระเข้ไว้หน้าวัง
เพื่อ
มันเป็นวัง
ป้องกันอะไรไว้สักอย่างใช่ไหมครับน่าจะมีฝนด้วย
ใช่ ใช่ใช่เห็นไหมที่ไฟที่ไฟน่ะ
เฮ้ยไม่ใช่น้อยๆนะนั่นนะเป็นหัวย่อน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 อยู่นะโอ้ตาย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 ความคิด
Bon, et, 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 il y a l'autre devant là-bas, hein, alors.
ตื่นเต้นมากเลย
Bon, non, non. À l'entrée, où, où je trouve la maison du président là.
very exciting
Ça va sortir là-bas là.
เป็นจระเข้ของแอฟริกาครับนะรู้นะไกลๆก็มีครับ
Ok.
very exciting
Yeah, exciting.
yeah
<laughs> There is there are some place there.
ว้า
But I, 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 I là-bas.
เพื่อนๆครับตอนนี้ผมอยู่ที่ Côte d'Ivoire ครับผม ผมอยู่ที่ Côte d'Ivoire นะครับแต่นะครับที่ผมตื่นตาตื่นใจก็คือด้านหลังนะนะครับ Many crocodile พาร์ประชาชนทุกคนมาดูจระเข้กันนะครับทุกคน
แต่ว่า น่ากลัวเหมือนกันนะ
ตาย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 ไม่เคยเห็นครับตื่นเต้นมากเลย No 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 it's dangerous ว้า <laughs> you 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 no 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 way no way no way I know I know <laughs> <laughs> Merci beaucoup Merci <chuckles> น้องน่ารักครับ น้องมาแซวกันครับ แล้วก็ เขาน่าจะให้อาหารอยู่ โอเค โอเค ครับ เขาขึ้นไปนอนอาบแดดครับ
ไปไปไปผิวครับ ทำให้ผิวสะอาด
อืม ครับ เป็น เป็นเรื่องธรรม ปกติไปเลย
พี่น้องพี่แอมเราไปถ่ายตัวมันนอน
ใช่ไหมโอ้ ไม่เอาแล้วครับ เห็นแล้ว เห็นแค่นี้แล้วก็ ตื่นเต้นแล้ว
มันหมอบอยู่ตามตามแบบตัวเล็กตัวน้อยก็มีค่ะ
นี่ครับ
เนี่ยมันหมอบอยู่ตรงปูนะคะ
อืม ครับ เลี้ยงจระเข้ไว้บน อ่า ทะเลสาบที่อยู่ในกลางเมืองครับ ทุกคนก็ลงมาดูครับ ทุกคนมาดู นี่ครับผม อยู่สวนสาธารณะ อันนี้ไม่ใช่รูปปั้นนะ ของจริงครับผม มาดูจระเข้ครับผม อยู่ที่ Côte d'Ivoire ครับ เป็นอะไรที่น่าตื่นตาตื่นใจมาก ไม่ได้มีแค่นี้นะ เยอะมากครับเนี่ยครับ ที่นอนเต็มทะเลสาบ แล้วมีตัวนี้อีกครับนี่ นี่ครับ ตัวนี้ก็ใช่ ตัวนั้นก็ใช่ครับ นอนเต็มเลย ประชาชนมาดูนะ ผมยังตื่นเต้นเลย มันกระโดดขึ้นมาได้นะ ผมว่านะ นะ อันนี้คือเด็กๆครับ โอ้ Côte d'Ivoire ครับผม เปิดโลกของการเดินทางของผม น่ากลัวมาก